ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตพระเอกชื่อดังอย่างคุณเติ้ลธนพล นิ่มไทยสุข นักแสดงและพระเอกดัง ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนคงจำกันได้ว่าเขานั้นเนี่ยถูกตัดสินจำคุกในข้อหาลักทรัพย์ เนื่องจากมีพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในกิจการคาร์แคร์ของตนเอง ก่อนที่จะพ้นโทษออกมา แต่หลายคนนะคะก็ยังคิดถึงหลังไม่ค่อยได้เห็นหน้าในวงการบันเทิง และก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าทำเอาช็อกวงการบันเทิง เมื่อหนุ่มเติ้ลธนพลนะคะ ถูกตัดสินจำคุกคดีขโมยไฟหลวง โดยศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาหนุ่มเติ้ลธนพล ในข้อหาลักทรัพย์ เนื่องจากมีพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในกิจการคาร์แคร์ของตนเอง เป็นระยะนานกว่า สองถึงสาม ปี และเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้ตัดสินให้จำคุกนักแสดงหนุ่มเติ้ลธนพล เป็นระยะเวลา ห้า ปี โดยไม่รอลงอาญา แต่เนื่องจากยอมรับสารภาพ จึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุกเพียง สอง ปี หก เดือน ต่อมานะคะ ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินลดโทษเหลือจำคุกเพียง หนึ่ง ปี ไม่รอลงอาญา และเมื่อเติ้ลธนพลนะคะ ได้พ้นอิสรภาพ ก็ได้บวชเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ทันทีนะคะ ณ วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา จนได้รับฉายาทางธรรมว่าธนปัญโยค่ะ และล่าสุดนะคะ เราจะพาทุกท่านมาเปิดชีวิตล่าสุดของคุณเติ้ลธนพล อดีตพระเอกชื่อดังหลังหายหน้าไปนาน ไม่ค่อยได้เห็นหน้าในวงการบันเทิงนะคะ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์รูปภาพอัปเดตชีวิตผ่านโซเชียล ขณะที่เขานั้นนะคะ ก็ได้พลิกบทบาทชีวิตไปเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งเขานั้นได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมนะคะ ขณะที่ตนเองเนี่ยมีชีวิตสุดสมถะ ได้เลี้ยงควาย โพสต์ภาพตนเองนะคะ ใส่ชุดลุยๆ ขณะฉีดรดน้ำต้นไม้และมักถ่ายภาพกลางแดดจ้าอยู่บนรถไถนาอยู่บ่อยๆ ซึ่งเขานั้นนะคะยังได้โพสต์ระบุข้อความอีกด้วยว่า ไม่เรียนรู้ก็ไม่รู้ งั้นเริ่ม ก่อนที่เขานั้นนะคะจะนำภาพมาฝากแฟนๆในโลกโซเชียล แต่ขอบอกเลยว่าถึงแม้ว่าหนุ่มเติ้ลธนพลนะคะจะหายหน้าไปนาน และเปลี่ยนบริบทในการใช้ชีวิตไปบ้าง เขานั้นก็ยังคงความหล่อที่มีอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยค่ะ